วันนี้เป็นวันหยุดสุดสัปดาห์ที่สดใส แดดรำไร ลมพัดเอื่อยๆ เหมาะกับการออกไปวิ่งเล่นสนุกๆ แต่พรับพริมกลับเดินต๊อกแต๊กอยู่ในสวนสาธารณะอย่างเหงาๆ เธอเหลือบมองเด็กคนอื่นๆ ที่กำลังหัวเราะคิกคักกับเพื่อนๆ แล้วก็ถอนหายใจเฮือกใหญ่
เฮ้ย ทำไมไม่มีเพื่อนมาเล่นด้วยเลยนะวันนี้ ขณะที่พรับพริมกำลังเตะก้อนกรวดเล่นไปเรื่อยๆเปื่อย สายตาของเธอก็เหลือบไปเห็นกล่องกระดาษสีน้ำตาลใบใหญ่ที่วางอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่ง กล่องนั้นดูแปลกตาไม่เหมือนกล่องทั่วไปที่เธอเคยเห็น มันมีขนาดกำลังดีที่คนตัวเล็กๆ อย่างเธอจะปีนเข้าไปนั่งได้สบายๆ แถมยังมีป้ายเตือนสีแดงสด เขียนตัวโตๆว่า ระวังแตก อุปกรณ์พิเศษจากอนาคต อุ๊ย อะไรอยู่ในกล่องนี้นะ พรับพริมตาโตด้วยความสงสัย เธอค่อยๆเดินเข้าไปใกล้กล่องอย่างระมัดระวัง หัวใจดวงน้อยๆเต้นตุบๆด้วยความตื่นเต้น เธอใช้ปลายนิ้วน้อยๆค่อยๆแง้มฝากล่องขึ้นช้าๆ แสงอาทิตย์ส่องเข้าไปในกล่อง เผยให้เห็นบางสิ่งที่นอนขดตัวอยู่ด้านใน พรับพริมถึงกับอ้าปากค้างด้วยความประหลาดใจ ในกล่องนั้นมีหุ่นยนต์รูปร่างคล้ายสุนัขพันธุ์พิทบูลเทอเรีย สีเทาขาวนอนหลับปุ๋ยอยู่ มันตัวใหญ่กว่าสุนัขทั่วไปเล็กน้อย แต่ก็ไม่ได้ใหญ่จนน่ากลัว ผิวสัมผัสดูเรียบลื่นคล้ายพลาสติกผสมโลหะ มีรอยต่อเล็กๆ ตามข้อศอกและหัวเข่า บ่งบอกถึงความเป็นหุ่นยนต์ ที่น่าสนใจกว่านั้นคือ ที่ข้างตัวของมันมีเป้สะพายหลังรูปทรงกระดูกชิ้นใหญ่สีน้ำตาลอ่อนวางอยู่ ดูน่ารักน่าเอ็นดูเสียจน พรับพริมอดไม่ได้ที่จะยื่นนิ้วไปจิ้มจิ้มมันเบาๆ จึ๊ก ทันใดนั้นเอง หุ่นยนต์ตัวนั้นก็ค่อยๆลืมตาขึ้น ดวงตากลมโตสีดำสนิทของมันกระพริบปริบๆสองสามที ก่อนจะจ้องมองมาที่พรับพริมอย่างงุนงง อุ๊ยยาย พรับพริมร้องเสียงหลงด้วยความตกใจ ถ้าล้มก้นจ้ำเบ้าลงไปนั่งกับพื้น แต่ก็ไม่ได้วิ่งหนีไปไหน เธอมองหุ่นยนต์ตัวนั้นอย่างไม่วางตา หัวใจเต้นแรงยิ่งกว่าเดิม หุ่นยนต์ตัวนั้นกระพริบตาอีกครั้ง แล้วลุกขึ้นยืนช้าๆ มันดูงัวเงียเล็กน้อยเหมือนเพิ่งตื่นนอน ก่อนจะหาวอดหนึ่งที แล้วพูดด้วยเสียงทุ้มนุ่ม ฟังดูใจดีว่า
สวัสดีครับ แฮ่ ผมชื่อขนมปัง ยินดีที่ได้รู้จักครับ ผมเป็นหุ่นยนต์ผู้ช่วยที่ถูกส่งมาจากอนาคต เพื่อมาดูแลและช่วยเหลือคุณ คุณพรับพริมใช่ไหมครับ พรับพริมตาโตเป็นไข่ห่าน เธอไม่คิดไม่ฝันว่าจะได้เจอกับหุ่นยนต์พูดได้ แถมยังรู้ชื่อเธออีก
คะ ค่ะ พรับพริมเองค่ะ เธอมาจากอนาคตจริงๆหรอ
ใช่แล้วครับ และนี่คือเป้สะพายหลังรูปทรงกระดูกชิ้นใหญ่ของผม ในนี้มีของวิเศษมากมายที่จะช่วยให้คุณมีความสุข และแก้ปัญหาต่างๆ ได้ครับ
พรับพริมตื่นเต้นจนเนื้อเต้น เธอไม่เคยคิดว่าความเหงาจะพาเธอมาเจอเรื่องราวสุดวิเศษแบบนี้ ขนมปังเริ่มเล่าเรื่องราวต่างๆ จากอนาคต ให้พรับพริมฟังอย่างน่าตื่นตาตื่นใจ พร้อมทั้งแสดงอุปกรณ์วิเศษชิ้นเล็กๆ น้อยๆ ให้ดูเป็นตัวอย่าง พรับพริมรู้สึกดีใจอย่างที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อน เธอได้เพื่อนใหม่แล้ว เพื่อนที่ไม่เหมือนใคร และจะพาเธอไปพบกับเรื่องราวมากมาย ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา พรับพริมและขนมปังก็กลายเป็นเพื่อนซี้ที่แยกกันไม่ออก พวกเขาพร้อมที่จะผจญภัยและแก้ไขปัญหาต่างๆ ไปด้วยกัน และความเหงาของพรับพริมก็หายไปในพริบตา เพราะเธอมีขนมปังอยู่เคียงข้างเสมอ พรับพริมกอดขนมปังแน่น ขนมปังยิ้มแป้น หางกระดิกไปมาอย่างมีความสุข แสงแดดยามเย็นส่องกระทบพวกเขาดูอบอุ่น